มือนี้เข้ามามือนี้กะทำราิได้ยุดลุงน้อยเอ้ยยุดเรือพักก้อนไม่ป้าเอ้ยเมือ่อยตามห่างไกลแหละไม่ป้าเอ้ยโดยอ่าเข้าสิเมื่อพักพกอนก็นเลยลุงน้อยอะจำนวนสามล้านเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันเด้อลุงน้อยเด้อโดยอะเนาะห้องน้ำห้องในเพิ่อนบินต่อเซ้าขึ้นอีกบ่นหน่เนาะแดดตั้งบ่มีลมบมมีไออยานี้เห สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมงสุบอลเอพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ่อกระบาวาพามีมือนี่พี่น้องเลยก็อยากอ่าส้มๆเนี่ยพี่น้องเลยเมื่อยลายเนาะอ่าพุพุว่าจะเป็นยังไงพี่น้องเลยโดยเมื่อวานนี่เมื่อยแห้งพี่น้องเลยเพราะว่าอันมันแดดเนาะสี่สิบหาสี่สิบองศาเลยพี่น้องเลยห่อนลายเนาะโดยเมื่อวานนี่พอดี ตอนค้ำค้หลังจากบัวพนมีไทยคลิปลุงหน่อยแล้วพี่น้องเลยกูแหละบัวพนมีก็เมื่อซีเอาเข่าที่มาเห็ดนาอยู่บ้านบอวที่นั่นพี่น้องเนาะก็ขับรถเมื่อที่แรกกับบได้เป็นยังพี่น้องเลยที่แรกอะบัได้เป็นยังเพราะหดรึ่งทางซีหดบ้านนะเนาะแบบอ่าจากจากบ้านบัวพนมีไปกับประมาณ30กว่าลัก30กว่ากิโลพี่น้องไอ้กรเซยสุกเซซใส่สไปเนาะให้มันหดเฮือน ออก้อนเบิดเลยแบบในใน,ในต้นโตเฮานี่ออก้อดนะครับคู่วัน,วนก็ยังเก็บอยู่พี่น้องเอ้ยโดยวัดีเมื่อกะบ่ะเทศเิ่นก็ยังบ่อันยังบ่ได้มาแต่เฮือนลุงน้อยพี่นอ้อ,นองเอ้ยบ่กพอมีฮอดก่อนอ่าพอดีบ่พอมีก็ไปนอนอยู่ห้องน้ำพี่นอ้องจนค่ำประเทศมาพอดีอ่าเพิ่นพาไปซักยาพี่น้องเอ้ยซักยาสองเข็มเนะาะกระกาสองเข็มกะตอนนี้ก็กยังเมือม่อยเมื่อยแบบว่า อ่าเป็นวินแน่เป็นเนนอเาไงบอพามีสื่อยากินเนาะเหมือนเป็นวินเลยกะเจ็บครัวแบบว่าออก่อนเวลาขับรถแล้วมันออกขอนเบื่เลยแข่งขาเท่านี้แบบตอนนี้กันยัง้อนพี่น้องเลยเลยบันนี้บอพอมีมาหาลุงน้อยพี่น้องเลยจึงสิเมือ่อยอยู่ห่างไกลครับแต่กับมาเนาะมาแบบใดกะลุงน้อยโทรว่าบนีมาโบ่งบอพอมีกะอาจจะไปอยู่ที่แรกกับวชิมาพี่น้องเลยเพราะว่าปก,กติถทาว่บ เมื่อยสําไรํานึงบ่พะมีสิสู้ได้พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าทาังนี้นี่เมื่อยแห้งแบบปวดหลังปวดอีหยังไปซักยากัยังคือเก่าโดยควรยังเจ็บอยู่พี่น้องเลยยังเจ็บปวดเลยกะฮ้อนเบิดอันต้นโตนี่เนาะอาการมันฮ้อนพี่น้องเอ้ยยก็เลยว่าเมื่อเอาข้าพี่น้องเนาะเมื่อสีเข้าก็ได้มาแล้วบัดนี้เนาะโดย มาเมื่อนี้พี่น้องเลยบา่าวพมีกับเขามาหาลุงน้อยเนาะเรื่องขึ้นเพื่อนขึ้นซ่านลุงน้อยแหละพี่น้องเลยอ่าทางบา่าวพมีไปหาหมตุดมอยังว่ามือหกคำพี่น้องเอยมืองามยามดีเนาะเดี๋ยวว่าเมื่อนี้กับสามคำกับงามพีาหาห่น้องเลยเดี๋ยวคือห้องผู้แหละพี่น้องเลยอาสภาพาหรือว่าสถานการณ์เนาพี่น้องเนาะบ่าวพมีกับไบวัยเฮนแหลพี่น้องเลย แบบย่านวาวูปมาเลยห้อบู๊หัวเจ็ดจังใดน,นะเพราะว่าบ่พมีก็เป็นเสารักของตบครัวเนาะโดย,โดยพอดีว่าเลื่อนไปพุกคำพี่น้องเลยเนาะถึงวันที่เสาเก้าวันที่เสาแปดเนี่ยจะนะเริ่มเนาะเริ่มซื้อเห็ดอยู่นกกินแต่ว่าบ่พมีมากมือนี่พี่น้องเนาะกลับมาสิมามอบเงินให้ทางลุงน้อยเนาะมีแมาวีเวียนพี่น้องเลยิ่นอยู่ทางฝรั่งเนาะฝ่น,ะนฝากเงินมาจำนวน องร้อยดอนพี่น้องเลยเป็นเงินปีบเฮ้าเนาะกระตุกอยู่สี่ล้านเจ็ดซนกีพี่น้องเนาะเป็นเงินบาทกระตุกอยู่เจ็ดพันไปป้านี่แหละพี่น้องเลยโดยเลยแม่เพื่อนกระให้บาพรมีมาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยที่แรกแม่เพื่อนกระให้บาพรมีนี่พาลุงน้อยไปซื้อผ้าห่มผ้าห้องหรือว่ามุ่งมอนเป็นศาสพี่น้องเลยแต่ว่าเบิ่งจากสถานการณ์เดี่ยนี่บะพรมีบบวหวพี่น้องเลยเนาะอ่าสิได เมื่อผักพรและสิม,มอบเงินจํานวนนี้ให้ลุงน้อยถ้าว่าอาการในไข้นเน่แล้วก็จยังสิมหาเพิ่นนไปน้องเลยเพราะว่าเฮาเาต้องผักพรก่อนบวไใบแห้งลีไปน้องเลยคือตอนนี้ยังแบบลายหูหลายตาอยู่เนาะมีแต่สิม,มอบเงินแเงินเม่นฝากมาเนาะจํานวนสี่ล้านเจ็ดแสนและเม่เพิ่มมาให้ลุงน้อยจํานวนสล้านเจดแสน4ี่สิบห้าพันไปน้องเลยเนาะนี่บารมีให้ลุงน้อยโดยเลย บ้านี่บ่าวมีกับซีโอลงกับลุงน้อยวปะหาใหายเพิ่นไปซื้อพี่น้องเอ๋ยเนาะให้เพิ่นไปซื้อเป็นประหคมมุ่งมอนเพราะว่าชาวบ่าวพมีพาไปพี่น้องเอ๋ยกะบุมีหลดแก่มาคือเก่าเนาะกับจิไห้ลุงน้อยนี่เพิ่นหาล้อพี่น้องเนาะล้อเพิ่นมาส่งให้แต่ว่าอาการบ่าวพมีพัก่อนมือนี้มืออื่นทวารดีขึ้นพี่น้องเอ๋ยบ่าวพมีกับจิมาซอยเล้วเนาะแต่ว่าข้าวต้องข้าสุขภาพก่อนพี่น้องเอ๋ยแตีนี่เนาะอ่า แม่แม่เอฟซีเนี่พี่น้องเนาะเป็นกับคอมเมนต์มากว่ะคือเย่นไปไลายมือแท้เหม่อนว่าเนาะอาการไม่ปากอะแหงมือแหงห้อนพี่น้องเลยกะบอกพนนี่คือเข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าเขาห้องุ่มีถ้าว่าเขาห้อง้าเพื่อนว่าคือบุกเอาเก้าคำบอกพีม่มันมันก็สิโดนโทษพี่น้องเลยหกคำนี่กะมืองามยามดีเนาะมือนี่สามคำหกคำเก้าคำนี่งามแต่ว่าสิเลือกเอามือหกคำเดี๋ว่า วันที่8ดในชิไห่เล่า,อาบอกลูกเล่านะพี่น้องเนาะหรือว่าญาติเล่าที่ว่าลื่นเคยกันแบบสนิทแต่ฮะมาเห็ดอยู่เห็ดกินซอยกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว,ว่าบาบพมีในชิพักพรอนก่อนหรือว่ามือนี้มืออื่นพี่น้องเอ้ยบางทีอ,อาจทิใส่น้ำเกลือหรือว่าสลมก็ได้เนาะพว่บาบับพมีบ่เคยใส่จักเกลือพี่น้องเอ้ยอาการตากระแดงเนาะโดยป้าจังได้เฮากระสีขาวไปมอบเงินสามล้านเจ็ดแสน สี่สิบห้าพันนี่ให้ลุงน้อยพี่น้องเลยเนาะโดยพี่น้องเลยเบาะพมีซื้อยาเสกินเนาะเพระาะว่าเอาขาดน้ามเลยซื้อยาเสกินพี่น้องเลยแล้วก็ทางคลินิกเป็นจัดยาใหา้จังหว่อยทีเมื่อผักพรอ่านนี้ก็นอนอยู่ห้องอันห้อง,น,งน้าเบาะเท่พี่น้องเลยจนคำอุ้ยกะมาสิบปรอดแล่เมื่อเอาเข่ามามาพี่น้องเลยแต่ว่าเหนื่อยเนาะอปู่ตรงไหนสบายดีเด้อทางนี้เนาะโดย ังห้องน้ำเฮาพี่น้องเลยพลังตัดอันนี้บาโดยสบายดีเบาะโดยสบายดีห่อนปเทียดมาเนาะปอเทียคคำคำผูแเละว่ามันห่อสี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบหกองศาเนาะพูดบไว้คนไข้หลไยลบวเด็กน้อยผู้ใหญ่แน่นหอในเมื่อจะมุ่งแล่บ่เมื่อนี่มุงแลวกะ เข่าบ้านประตูเลยโดย<ม>โดยลูมมอเขา่าพอได้เข่าหน้าอย่างในหลังจากว่าชั่มมวโมงละถึงเงีเงเงนเน้ยแล้วโดยโดยได้บู อันนี้หาเพิ่นมาซอยบ่าเราจะมาแม่หาทั้งศูนย์มาซอนโดยที่เรียกอะไรเว่าหาเพิร์ดโดยาเวีย่ยับหม้อจอดตั้นไหนได้เราจะมาเลยแม่แม่กรอยากให้มันได้โดยสองของหนามของในจังไดก็มายินดีนำกันเด้อมือที่สเปดทงศูนย์คือกันลงศูนย์เลยเฮ็ดอยู่ควักกินเลยเนาะหาอันนี้หาได้บ่แม่นว่าเราคือทั้งเราทั้งหาได้ได้โดยเท่ากันเมื่อพักพรก่อนเมื่อแรงทังเบื่ออาการเมื่ออื่นก่อนบุไว้เรจะมาเลย เด็ดลีพี่น้องเลยเนาะห้องน้ำห้องในเพิ่อน mm hmm. บินต่อเศาขึ้นอีกบ่หน,น่เนาะแด็ดตั้งบ่มีลมบ่มีไออย่างนี้เองคนยังบูบ้าบูบา้าพี่น้องเลยบัดหนาวบัดท้อนบัดท้อนบัดหนาวเวลาลมผัดมาเ mm hmm. บินต่อเศาขึ้นคักเนาะ,น,ะน้อยจะได้ห้องน้ำห้องในแล้วบัดนีิ อ้ามีขาวหมกว่าที่น้องเอ้บ้าไงรายตายลยิ่งอื้อแดดนี้นี่โอ้วแดดลีลงน่อยเว้สบายดีเด้อยวลงน่อยเดีอยว <c oughs> นำ้ำคือได้นำ้ำบวเสือขักแทะเชือป่าเจ้าอื้อลุกน่อยพอาะหูอยู่บวนา้ำอำเมซินอำเมร็จ เพราะว่ามีแม่พันยู่อันต่างประเทศเพื่อนว่าอันลงงหลุงน่อยทามมึงรู้ป่ะเพราะว่ามันอันกับปัวได้ลายโลกนะอาจจะอยู่นครหลวงยังจันก็จะมีอยู่ลุงหน่อยเลยแบบคนเป็นเบาหวานเป็นยังกับจะล่างอ่ันผิดในห่างกาอ่เอ็มเอ็มมิซิงเอ็มเริดประมาณนี้แหละฮะก็ว่าบุเป็นโดยโดยไม่ป้าไปนี่ก็ได้นอกลุงหน่อยเนาะไม้ใช้ลุงหน่อยเหมือนนี่ ซื้อน้ำให้ป้าเจ้าหลังทำมูแล้วจะว่าบ่ซื่อโดยงามบ่องา้กพี่ใจจะว่าจะขึ้นใหม่ลูงน้อยอันใหม่กลางคืนเลยแมนบ่โดยโอ้เพชรแตรชามสี่โมงเขาได้ไหมเฮชรโดยไอป้าซื่อหน้าซื่อตาบ้านเลยเนาะป้าเนาะยับหม้อเนื่อหนึ่งอะไรยังเหนือยนิดหยับหม้อจอดจันแต่ว่าเรื่องมูยังก่อกินนี่ลุงน้อย ซื้อมูมดัดแค้นนายป้าเจ้าแล้ะจว่าไปทำอันนี้ <หา S 2> นะเพราะว่าแม่เพิ่นอยู่ตา่างประเทศเพิ่นมาบุญยักษไห้เขามาคั่วเองเด้อโดยเป็นไก่เป็นยังนี่ต้องซื้อเอาที่ว่าอยู่ตลาดโดยเพิ่นบุญยักษไห้แบบอ่าอเฮาเห็ดบุญขึ้นคืนคืนซ่านอันนี้นะเพิ่นบุญยักษ์ไหค้าซัดโดยโดยจะเชื่อมารอดอันนี้นะคือคือมาเมื่อนี้ลุงน้อยเอ๋ยเฮากะอ่าเดียวจังหน่อยไทยไทยคลิปเนาะเฮาเฮาจังสีมามอบเงินเฮาสีมอบเงินให้เจ้าโดยโดยเจ้าหน้าเฮาแดงบ่ แงให้็นเห็นบ่กโซมเห็นบ่กปะหันจะหูบ่กเขาลงหนาลงล่างป่าจะโบไวลลุงน้อยเอ้โดยโดยชาทุกจะมันยืนกระดิใจน้อยกระดุยกรดิใจเด้อมาตี่จะคนอื่นอะไรฮาเลยบ่กขู่คนนะลุงน้อยประมาณประมาณจะค้นหะโย่ฮาแต่คนลึกงเคยกันแล้วลุงแก้วกับมาเนาะโดยมาบอกแล้วทีมงานยูทูบหนุ่มเบิร์ตทุกคนในเด้อบางทีจะเฮาเฮากะ เฮาสุขภาพบเพียงพ่อลุงน้อยเอเดี่ยวนี่นะมีแต่จิ้มงานยูทูบกับเบิรเบิด์ดทุกช่องเฮาจริงเฮาจริงเพิ่นเบดิดทุกคนเด้อก็ถามอยู่ว่าผู้ใดเป็นผู้นั้นแบบพอมีโดยแต่เจ้าแหละพอมีเพิ่นเป็นบริการให้เอาจริงนั่นเลยเฮาก็เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ลุงน้อยเอ้ยเพียงแต่เฮาเฮาเก็บ่มีดอกโดยมีแต่ว่าเวลาลุงน้อยไปหาคนเนาะอ่าสมมุติว่าลื่เคยแหละ โบแมนได้วัสิหฮะผืนนี่มาอ่ามาขึ้นเทินใหม่เด้อบอนได้เฮาสนิทแท้ลุงน้อยเอ้ยแบบเฮาตรงหาเผืนมาเห็ดกินเห็ดกินซอยพพเพื่อกระทัอเน่ยว่าฟ้เห็ดกินนี่กะบมาพอมีหมู่คู่เผืนแรกมาเห็ดซอยโดยอันนี้อันที่แรกนะเฮาว่าเฮาจะเป็นคนเฮ็ดนำกระปุ่นนะ่ะฟังเบิ่งก่อนลุงน้อยเอ้ยสุขภาพเฮาบ่แข็งแหงอิริซองมือมาเลยเมื่อยไม่ป้าเอ้ยเป็นวูบเมื่อยออกข้อนเบิดกระโตนี่ มีแต่ว่าเวลาจะไปหาคนกะวันทีสเปดเนาะทีส่สเปดเทว่าเฮาแข็งแห้งหรือว่าเฮาเมื่อนี่เฮาสิเขาน้ำเกลือลงหน่อยเอ้ยจริงจะมาไไดด้้บ่่่ททีีจริงนะเฮาเมื่อนี่นะเฮาว่าสิบัมาเฮาสิพักพรอน,อนเฮาบ่ไหวอีหลีขับรถมานะ่ะเซ่ใส่เซ่ขัวอยู่ได้ป่าเอา้ยคอยใครจะค่อยซื้อยาดมมาดมโดยไม่ใช่เลยเราจะเอาให้เบิ่งก่อนนี่บ่ไหว ซื้อเมื่อวานนี่อยู่หันยาลุงน้อยเอ้ยเท่าไรนี่สามซีทเมือม่อเมื่อวานนี่นอนอยู่อันนอนอยู่ห้องน้ำบ่อเทด้วยบ่อเทแล้วมลเมื่อตั mlng วอชิเมียร์สีขาวเห้นไหมเท้าว่าป้าเอ้ยเมื่ออะไรบัวไวแห้งอะไรอู้เมื่อคืนนี่เป็นอะไรมาบ่มืาอนี่ยมุงชักกษีอะไรมาอยู่ค้ำค้ำบัวไวดอกตอนตอนเว้นนี่ลุงน้อยเอ้ยรถจกักคำบัวไวโดยแล่เดียวกับแล้วและเพราะว่าเพิ่งมื้อนี่กับลุงซูนกับมามาซอยหันหนา้า มื้อละปลาจะว่ามันยังกะบ่น่ะพอมีปลาจะบ่ฮู้ยังเด้อเพิ่นลงหน้าลงลโดยเออบ่เป็นหยังมีแต่ว่าคือจ้ต้องอันนังมอมเนาะคือเวลาเราบ่ได้ไปล้างจานมีแต่บอกให้เพิ่นมามาเฮ็ดซอยล้างผักล้างหยังหั่นนะโดยเพราะว่าเฮากะเฮานอนพักผ่อนก่อนมื้อนี้พังเบิ่งมื้อนี้แล้วสิใส่น้ําเกลือและมื้ออื่นอจะมาบ่ไวลุงน้อยเอ้ย จ้าสาชดละเห็ดก like oh, ินใเด็เจาะกระเช้าพัอยู่พุชิมนี่เสาละหาลาวแหลนหันแหลนนี่โอ้บอกแล้วบอกยังม่เตอวากับอีกเรื่องนึงลุงน้อยก่อนขึ้นเฮือนขึ้นซานลุงน้อยต้องแต่งคันครอบก่อนเพราะว่าบางเทือเข้ากะบอกบอกทุกเรื่องเขาก็ลืมลุงน้อยเลยบก็บอกได้เลยสามคันเลยสองคันเลยยอนบอกเลยนอนขึ้นกับครอบเพิ่นโดยโดยครอบเลยนี่หน่วยพันบ้านนี่มี่ฟันจังไหนฮะแข็งสั่น มาบอกว่าดินเจ้านี่ห si ัวจะจะออกนั oh, ho, a, ang, lay, ye, ่น oh, น oh, oh, ึงเสื้อขาวกันสั่นแล้วก็ส่งสีผ้าเด้อหนุ่งมาหน้าคนตับเกิงโดยพังได้่บ่ได้ข่อยว่าเพิ่บอก่อยไ้านี่อโยนบอกน่เสื้อขาวกันับัดนีโดยคืรน่นแ่อยว่าสูบ่ดีได้แบบนั้นลน้อยเอ้ยโดยฮะฟันดีแล้วแบบนั้นฮะเสื้อขาวเนาะดีเนาะโดยแคั่ก็ีอันนึงความฟันนี่ มัน Saint ment, ก็ขึ้นอยู่แบบภูมิตันทานเฮาพ่นว่ะนะมาเลยได้ย่างมาจกพ่นเลยส่งรีใบชีพโดยส่งข้าบ้านแต่ว่ารีบายดินเจ้ายางมาเล่นหนึ่งเดี๋ยโอ้โหพังเลยง่ายม่ได mm ้ไ hmm. ด <c ough> ้โดยโดยโอ้โหไปฉุกขี้เหงื่ออยู่ได้จะจะมาดิมนั่นแล้วมนั่นแล้วอันนี้ความฟันบ่อนี่ฮะพันไหนโดยเออบ่อาจจะบ่เป็นหยังเพราะว่าอาจจะ คือภาษีคนเป็นฟันดีก็ได้ลุงหน่อยเลยโดยโดยอะลรเนาะมีแต่ว่าหาคู่หาคนมาเห็ดเบียกเห็ดนงานบอจะมั่มเกือใหญ่เราเป็นเห็ดอยู่อาจจะลาบมูอะไรกับข้าวปุ้นโดยโดยอันคือแบบเป็นน้ำเป็นไนฮนะฟังเบิ้งถ้าว่ามืออื่นเทาอันใครเน่เลยเท้าเฮาสิพ้าไปมาแล้วจะมาได้ขอกะบอันนั้นได้โดยมีแต่ว่าบอกที่ซชื่อลุงแก้ว โดยงน้ำบอโก้บ um. ูกีมาบอกแล้วค right. yes. right? okay ือค like ือ nice ึ้นเพื Alter, yeah. yeah. ่อนกะมันกับุมมียังดอกลงหน่อยเอ้ยมังไม่เกายางโดยจะหูแล้ววะหะตัวเขาขายในตลาดทันเด้ไม่ป้าหูบอถามเขามืงไม่เกายางใบคุณใบย่อนะฮะเอาแถวนี้ก็ได้ใบกล้วยแล้วก็นำสมน้ำหวานดำแพกสองแพ็กและป้าเอ้ยไก่นะเพื่นเพื่อนโบไฮอันคว่วในคอกเด้อเพื่อนไฮเพื่นไฮซื้อเอาที่ว่าํำเร็จหูมันนะ หมูบัวหมูหมูนะบัเอาคือจะว่าว่าสิเอาหมูเป็นโตน่าบัเอามันแพงโพดแพงโพดเลยเฮาโปอยากเห็ดอันนี้เพราะว่ามันยังเป็นอยู่มีแต่ซื้อซีนตลาดเอาแต่จ้าซื้อหมูเจ้าชิได้เมื่อบ้านจะอีกมันก็ชิเบิดเงินลายแมนบอปะบ้านพารานผู้มันก็ไกลบ้านน้องน้อยผู้เออมีแต่ว่าเฮาเห็ดชัมมี่โดยและผู้แคนไม่ป้ากับเอาไกลฮะเละผู้แคนนลาวเลยฮะนะ จริงๆน่ะแม่ผู้เพิ่นฝากเงินมาให้เฮามื้อนี้น่ะเพิ่นว่าให้เฮานี่พาลุงน้อยไปซื้อเป็นที่นอนเป็นมุ้งเป็นสาดตร์มีแต่ว่าลุงน้อยไปนะฮะเอาเสื้อน้ํามันเด้อลนหน้อยเด้อโยอาจจะบ่ทันมื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นก็ได้โจะซื้อเองก็ได้แต่ว่าอาการเฮาซื้อเขรุ่นกันเสี่ยวป้าเจะรักแฟนก็มีซื้อยังเลยซื้อจะซื้อหมอบ่เป็นยังบ่ฮู้ซื้อเพิ่นกัโดยเราก็ลืมเนาะ นี่จะว,ว่ามะอื่นอาการเ o าไข่แน่อะไร h o าสิมาเดย,ดยตอนนี้นะเขาเจ็บแอลลุงหน่อยเอย้ยไข่ทั้งยืนคือเพิ่นว่าแหละเจ็บแอลแล้วก็ห่อนวูบว่าบปุบ,บปั้บในโตเขานี่เจ็บครัวอ่าป้าดิฉันตอนนี้เป็นยังไงอยู่แบบสบาย <laughs> อยู่แบบสบายแสดงว่าเขานักกดเจ้าสอา,า,ารเอา <laughs> เอออยู่แบบสบาย <laughs> ปกติเข้าสิอดลุงหน่อยเอย้ย ถ้าว่าเขาเป็นจำได้จำหนึ่งเขาก็มานะโดยบอกกระสุดเเช่าเลยโดยมีแต่ฮาและบดสุขคนทีมงานยูทูปเด้อเขาเออหลายเออยังกะฮามาเบิร์ตรถทีมงานบอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นสะดวกเพิ่นกมาถ้าว่าทีมงานไอ่ไอ่เพิ่นบรสะดวกเพิ่นกะมานน้ำลังไหมป้าเอ้ยโดยและห้องน้ำห้องในเพิ่นกะสิได้ตั้งวงกบเลยนาะลุงน้อย อืมคนอาจจะมุ่งพี่น้องเอิเมื่อนี้คนได้สร้างมาเพิ่มอีกหนึ่งคนกินข่าวแลปปาเมื่อนี้นางบริกินเจขาเปียกคือดอือนกเขากินเอลเซ่ซองทงเขานะ่ะจากหน่อยจบคลิปแหละสีเมื่อนอนเมื่อนอนกับไม่เท่าเขาผัดคนเท่าเนาะกระยานเห็ดยังไรสายะยานติดไม่เท่าเขานะ่ะ แม่แล้วเอยกินไม่ได้กินน้ำผึ้งนะเอยกินแต่้าวเนี่ยเฮาอยู่ใกล้เฮาอยู่กับเจ้าเนี่เขาก็อยู่ใกล้ตอนนี้น่ะโดยไม่กินน้ำผึ้งนะตอนเมื่อเฮือนบัดเพื่อนเฮาแับซ้ำนั่นบัดนี้บ่บมีห้องไฟห้องมันหั่นนะนอนรวมเลยุมเฮาหะแม่ป้าเอ้ยเมื่อก็ต้องใส่ผ้าปิดปากปิดคอเฮ็ดจังไดจ้ะยันติดไม่เถ่าเั็นแห้งนานเซาเฮ็ดจังไงคนเฒ่าน่ะอยู่แต่เฮือนน่ะคันลูกหลานบ่เอามาให้ก็บ่เป็นได้พยนต์นะแม่ป้าเอ้ย มีแต่เอานั่นแล้วลุงน้อยเอ้ยโดยโดยเนาะลุงน้อยเอ้ย,ย,นะอยอมือนี้เข้ามามือนี้กะเข้ามาชีได้ยุดลุงน้อยเอ้ยยุดเรือพักกอนไม่ป้าเอา้ยบบวาวอีลีเม, <c oughs> มื่อยไม่เกินหกโมงเช้าบมมีเมื่อยตามห่างไกลแหละไม่ป้าเอา้ยโดย,โดยอ่าเอาสิเมื่อพักพรก่อนมือนี้หรือว่ามืออืน่นว่ามืออื่นช่ว n เศร้าเลยเข้ามา ก็ทุ่มใหาเจ้าคนได้หมดมิยังก็โทรหาเจ้าคนได้แล้วเอาสิจดจดให้จำไปซื้อดอกโดยลุงหน่อแล้วก็บ่ฮู้บ่ใส่เครื่อนเฮือนนะเอาก็ฮู้แล้วถ้าจดทางป้าเจ้าเห็ดบ่ได้ใหญ่ดอกบ่มีมะพร้าวมะอ้อยดอกแม่ป้ามีแต่คันมะเบงแล้วก็ใส่ใส่เ้าอยู่หั่นค่นมะเบงนะเดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิฮานเจ้าจดให้บ่จะจดด้วยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวลุงน้อยเข้ามามื้อนี้เนาะลุงน้อยเนาะ กามีแม่ใจดีเด้อเนาะแม่วีเวียนเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเนาะโดยเพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวนสองร้อยดอนลุงน้อยเอ้ยแล่ะอาจจะหน่อยก่อนเดี๋ยวคนมอบเงินก่อนโดยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งตั้งสติก่อนเออโดยเป็นเงินของแม่วีเวียนเด้อแม่วีเวียนแม่วีเวียนโดยเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเด้อลุงน้อยเด้อเพิ่นฝากมาจำนวนสองร้อยจุดสองดอน ถ้าาตีเป็นเงินบาทเฮานี่ได้ 7, เจ็ดพันกลัวๆเนาะแล้วเฮาแรกเป็นเงินกีบลุงน้อยเอามาให้เจ้าเนาะจำนวนแม่เพื่อนวาให้ลุงน่อยในี่ยจำนวนสามล้านเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันแล้วเงินจำนวนนี้เฮาชิม,มอบให้เจ้าเลายให้ลุงน่อยประหยัดซื่อ,อเป็นศาสตร์เป็นยังที่ว่าจำเป็นเดยก็มีผู้ใหญ่เพื่นที้ซอยมาอยู่นาหนะลุงน้อย ดยละตัวนี้ฮะกินละกัน้อยซื้อไก่กับขึ้เฮือนนั่นแหละแล้วก็หมูบ่เอาก็ยากบ่เอาบ่เอาแทงไหนอันนี้นะแม่เพิ่นให้ไปซื้อที่นอนเด้อโดยท like er> er ี่นอนมุ่งมอนสาดโดยเอาตปูได้แหละโดยอลุงน้อยก็ประหยัดแหละลุงน้อยเอ้ยบ่ให้ซื้อึมเฟือยบ่เงินเจ้าให้ก็ยังล้านนึงนี่ยังนีเฮาสิเมื่อนอนักกอนทีแรกก็แม่เพิ่นว่าสิให้เฮานี่พาเจ้าไปยนูมาสิไผสิอยู่น้อแม่เฒ่าบาดนี้กับน้องแฮงบ่มีไผําเนาะ เออบ่ป้าเนาะบาคนก็ย่องได้โอ้ยจะได้เพิ่นซ่ํานี้ก็ดีแล้วพอมีซ่วาจุกิกโต่วบาคนก็ย่องได้โดยถือว่าเฮากะคั่นว่าเฮาอันเป็นซ่ําใดซ่ํานึ่งนี่เฮาห้าเจ้าพอมีบ่พักดอกลนอยเอ้ยอันนี้เฮาบ่ไหวีคนวาว่าก็บคนก็บ่ค้นเนาะโดยบ่เป็นหยังอันน่ะฮะเด้อโดยมีแต่ว่าเฮาเชื่อมั่นอือเฮาเชื่อมั่นเฮาเองว่า สิ่งที่เพลินว้าลุงน้อยมันบ่แมนความจริงมเม่นเฮาเสื่อมันว่าเฮาเป็นคนดีพอ,อ,อเลยเฮากะบ,บ่ต้องฟังความเพลินอ,อย่าแต่พามีว่าโอ้ยลุงน้อยดอันนี้ก็ติดได้เฮะเนี่เขาบ่เคยว้าดอกอโดยสมุดน,นะมีแต่เวลาผู้ใหญ,ญ่ให้มาเนาะู้จะเก็บู้จะโคมรายกาใส่ใจที่มันเป็นประโยชน์อันนี้เขาหักแพงนะลุงน้อยเด้อจังบอกเด้อหักแพงคือแม่้วก็คือพ่อได้ โบยปกติให้เจ้าเด้อโดยยหนึ่งพันหกะดีใจน้ำโดยเฮือนน้อยกะดีใจน้ำเด้อพมีเด้อผู้ใหญ่จะดีพนเด้อบางเถพัดโอ้วัดน้อยชอนผู้ใหญ่าให้สนเนาะโอ้ได้โดยโดยอ่าลุงน้อยอ่ะจำนวน3ามล้านเจ็ดแสนสี้าพันเดินลุงน้อยเด้อโดยอะรดยอะไรเนาะเดือสุดท้ายนี้เงินจำนวนสาล้านเจ็แสนสี่สิบหพัน เป็นเงินของแม่วีเวียนแม่วีเวียนเนาะแม่วีเวียนอยู่ฝรั่งฝากหนุมกมืองามๆกล่าวคำขอบคุณขอบคุณแม่เพิ่อโดยโดยอขอบคุณขอบคุณนะแม่วีเวียนอยู่ฝรั่งเศสเนาะโดยการลูกน้อยก็ได้ใจร้ายได้มาขึ้นเงินใหม่ผักเงินมาช็อคลอยด์ก็ได้หับแล้วเออลูกน้อยกะเมียกะจะเป็นแล้เขาห้องหมอได้พนใหญ่ชอยพ่นกะใต้และเมียคนกะ ดีใจเพิ่นซอย101พันหนึ่งก็สาธุเพิ่นลำรวยสิกิสิไหนก็ได้สิงั้นเด้อพอมีคือกันเด้อโดยสาธุเฮาก็ขอให้เซาไว้ไว้จังซอยเจ้าเจ้ามักผู้้าบ่มีดอกบ่อยากได้เโดยจะจดให้่อยมั้ยโดยอางไดเฮาเดี๋ยวเฮาจดให้เจ้าก่อนเด้อแลเฮาาจคลิปก่อนสดีเด้อโดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบ่พมีมามื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทาง อาแม่วิเวียนนะพี่น้องนะเนาะเพิ่นอยู่ทางฝรั่งเพิ่นได้ฝากเงินมาจํานวน2องร้อยจุดหนึ่งดอลพี่น้องเอ๋ยเป็นเงินบาทก็ได้อยู่เจ็ดพันกว่าบาทเนาะอ่ะบาบัพมีแรกเป็นเงินกีบกระเร็ดจ,จะสูงแน่พี่น้องเอ๋ยได้อยู่สี่ล้านโดยได้อยู่สี่ล้านเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันพี่น้องเอ๋ยเนาะและ้วบอแม่พมิ่นว่าให้ลูกน้อยสามล้านเจ็ดแสนสี่สิบห้าพันพี่น้องเอ๋ยอ่าที่แรกแม่พมิ่นว่าให้บพัพมีพาไปซื้อมุ่งมอน อาที่นอนนะพี่น้องเนาะกับบอพมีกะต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลยโดยเนาะทางกายบกค่อยแข็แงแหงปนานไดพี่น้องเย้ยซองมือเลยเป็นเมื่อยเนาะบอพมีเมื่อพักผ่อนก่อนพี่น้องเลยเมื่ออื่นเนาะจากสี่ข้ามาหาลุงน้อยเมื่อนี่มามอบเงินให้ลุงน้อยพี่น้องเลยจังไดก็ต้องขอกับขอบุญขอบคุณทางเมวิเวียนเด้ออยู่ทางฝรั่งเนาะแล้วขอให้เม่อยูด่ดีมีแหง้งสุขภาพร่างกายเข้มแข็ง อายุมันคนยืนด้วยแม่เดอ้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำม,มุ่งมั่นปรารถนาเนาะแม่มทำธุรกิจการงานก็ขอให้ราบลับลื่นวยของมวยค่าด้วยแม่เดอ้อสาธุเนาะไปอย่งไดก็ฝากกำลังใจให้บวาพามีเนี่ยเดอ้อพี่น้องเอ้ยหนาสีโซมเบิดเนะาะบวพามีสิไดใดเมื่อนอนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยบางทีอาจใส่น้ำเกลือเนาะ,ะกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง